อ่าผมขออนุญาตฟ้องนะครับ
จ้ะได้ได้ได้ จะจำวัดที่นี่แหละ เดี๋ยวเดินผ่านมาทำไมมีลิงสองตัวอีกอะ
ไปผ่านมาแล้วทำไมมีลิงสองตัวอยู่ข้างใน
ไหนวะเห็นไหมเห็นจ๋อไหมนะ เออ ไหนไม่ได้ผมพามาให้เลยนี่มาแล้วมาแล้ว
ที่ได้วันนี้ผมไม่อยู่
เห็นไหม เธอมองกล้องเลยเอ้ากล้องหันกล้องหัน
อ๋อดีแล้วครับดีแล้วครับ
อ๋อ อาจจะมองไม่ชัดนะคุณโยมนะเพราะว่าแสงจากข้างหลังเนี่ยมันสว่างคุณโยม สว่าง
อ๋อ
นอนสบายสบาย ท่านประธานจอดนอนสบายสบาย อ่ะลุกนั่งดิเราลุกนั่งดิลูก อ่ะอ่ะลุกนั่งมา
พิงพิงตักพิงตัก
อ่ะ ลุกนั่งแล้ว
ตักเร็ว
อ่ะลุกนั่งตักแล้ว อ๋อ ลุกแล้ว ลุกโอ้ยเอาเออเอา อ๋อ ง่วงแล้วเว้ยง่วงแล้วเว้ยง่วงแล้วง่วงแล้วตามปากหาวหาวหาวไม่มีฟันแล้วโอ้ยนั่นเด้ฟันไปไหนหมดไปรู้ ฟันนี้หายหมดแล้ว โอ้ย
สองสามชั่วโมงนั่งนอนให้เกาอย่างนี้ให้อะไรกินก็
ไม่ได้เอาอันตั้งน้อย
เด็ก
ใช่ ก็ไม่คิดว่าเขาจะมานอนอย่างนี้ก็เลยไม่ได้เอา
มีอะไรให้เขากิน
อะไรมาให้ ฮะ เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
น้องจุดแปด
เอามือล้วงหาฝั่งนี้ตัวนี้ เขาจะจับเขาจะจับเท้าเขาข้างหนึ่งเอามือจับเท้าเขาข้างหนึ่งแล้วท่าที่มีความสุขของเขา
แล้วเดี๋ยวไอ้ชะอีก
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ยกขาข้างนั้นนะโชว์ไข่ ใช่
ใช้เวลาเดินทางจากสระบุรีมาประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีคนเดียวหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก็มาถึงได้
ก็ถ้าเจอพวกเขาก็คุยเขาดีๆกันแบบเพราะว่าตอนนี้เขาเองก็สบายใจที่หัวหน้าเขาไฟเขียวในสิ่งที่ เขาจะ ได้ ติดใจติดใจผมทำจริงๆไม่ได้ซื้อ
เป็นไงบ้าง หืม เหงาไหมาอยู่คนเดียว ฮะ หนูเหงาไหมลูก
เขาบริจาคกันด้วยเอา
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่มีคนเกาให้เว้ยไม่มีคนเกาให้จ๋อเนาะ
ผมไม่
ใช่ไหม มีคนเกาให้เครียดเลย แต่พ่อมาเที่ยวบ่อยๆนะลูกนะ แล้วก็มาเที่ยวบ่อยๆ เย้เย้เย้ใจฟูมากสาธุคุณโยมนะ จะได้กลับเมื่อไหร่ข้าสงสารจ๋อก็ยังไม่รู้คุณโยมนะยังไม่รู้นะว่าจะได้กลับเมื่อไหร่ อย่างน้อยเขาให้จับก็ดีใจแล้วคุณโยม
ย้ายไปแล้ว
สาธุผ้าหลุดหมดโยมยังไม่ได้ห่มผ้าใหม่เลย
แต่ว่านั้นเขาผิดนะแต่ว่าอันนี้ถ้าเขาไม่ได้ผิดทำทำเขาได้เราต้องหาช่อง
เจริญพร
จ๋อสบายเกินไปแล้วจ๋อ สบายเกินไปแล้วนะ ให้หลวงพี่มาอยู่นี่เลย
นั่นเดย้ายวัดมาอยู่นี่เลย
ขังแล้วค่ะล็อกแล้ว เดี๋ยวสั่งที่นอนลาซาด้ามาให้ ที่นอนนี่ เอาไหม
ปักปักกรดเลยเนาะ
เอาไหมจ๋อ อยู่นี่แหละ คนขับรถเจ้า
เมื่อวานได้มาไหมไม่มา
มาทุกวันแต่เมื่อวานนี้มาตอนมาเหลือคนเดียวแล้ว
วันนี้มีทุเรียนใช่ไหม
ไม่มีทุเรียนเพราะว่าวันนั้นให้กินไปหลายนานหลายกองน่าจะขี้แตก
โยมเขาก็ซื้อมาลูกหนึ่งวางไว้หน้ากุฏิแต่ก็ไม่กล้าเอามาเพราะเขาไม่ให้กิน นั่นดิ
บอกให้แอบแอบ
อ๋อ
เจ้าที่เขาบอกว่าได้อยู่ได้อยู่
ได้ต้องแอบ
อ๋อ
ต้องต้องแบ่งให้ป้าแดงคำหนึ่งจ๋อคำหนึ่ง
ไม่แอบแล้วทั่วโลกแล้ว
โอ้ยมีความสุขมีความสุข ครั้งแรกวันแรกสิบกว่าวันสิบสามวันเนี่ยวันนี้ที่มีความสุขวันแรกเลยก็แต่ถูกจับมาเขาไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้นะ
เขาเป็นเด็กเนาะ
น่าสงสาร ทุกคน เอฟ ซี เนี่ยฝากเขาความหวังไว้ที่คนเดียวกับคนกลุ่มนี้ ที่จะเป็นผู้พิเศษ
เนี่ยเหงือกเขาไม่ไม่บวมแล้วก็โอเคแล้ว
วิเศษทุกพลภาพมาก
พิเศษที่เป็น ผู้นำพวกเราไงพวกเราก็ไม่มีปัญญาไป
เดี๋ยวคนนั้นจะทำอย่างนี้คนนี้จะทำอย่างนี้
นะบายดีไหม
ให้พวกเราสามัคคี
จ๋อดอกกุหลาบเต็มเลยนะจ๋อ
คือหลวงตาแกไม่คิดไม่คิดไม่ถึงว่าแกคงไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้ไง
แต่อย่าพูดถึงนะไม่ควรแจ้งนะแอบโมโหคนแจ้งนะ
อ่อนลง
อยากให้หลวงตาแกหวังดี แกกลัวจ๋อจะป่วย แต่ว่าแกไม่รู้ข้อกฎหมายไงมันก็เลยเกิดการผิดพลาด
เขารู้ว่าคุณคุยกับหัวหน้าหัวหน้าไป
แกก็โดนทัวร์ลงเยอะแล้ว
ใช่จนแกบอกว่าผมต้องเงียบๆแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้ว ใครก็ใครก็ด่าโอ้โหใครก็ต้อง
แกไม่รู้
ให้แกให้แกไถ่บาปไหม
ให้ไปอยู่เดี๋ยว
อยู่อยู่ในกรงนู้น
ให้แกอยู่ในกรงใหญ่
เวลาจะถวายก็ ค่อยถวาย
ถ้าไม่ได้จับก็อยู่กรงไป
สักอาทิตย์หนึ่งสักอาทิตย์หนึ่ง
มรณภาพไป
ปล่อยบ้างเป็นวันเลยละ
แกบอกสำนึกไม่ทันแล้วตอนนี้โอ้โห ลูกทัวร์เยอะมากเลยใช่
เขาว่าแก
แต่ท่านรักนะถ้าพูดจริงๆในความรู้สึกอาตมาภาพเพราะว่า
เขาว่าแก ไม่ส่ง พยาน
ท่านจะอยู่กับจ๋อจ๋อจะไว้ใจแกมากที่สุดสมัยก่อน
วันนี้มา เพราะว่า
ตัวใคร
แกจะไปที่กุฏิหลวงตาแล้วก็ไปนอนอยู่ในห้องนั่งข้างนอกก็มานอนเล่นอาตมาก็ไปถ่ายคลิปที่นู่น
โอ้แรก วันที่สองครั้งที่สองไม่มา
นี่ลุงเห็นแล้วแหละหลวง
นั่นเลย
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มาเขาจะมา
ตาแกเอาอาหารถือใส่
แต่แกชอบชอบหยอก
ไปยื่นอย่างเงี้ย
อืมก็เหมือนเดินดูเหมือนแกล้งนิดนึงอย่างเงี้ย
แล้วแกแล้วแกรักไหมคะ
ฮะ
แกรักไหม
รักสิ
อ๋อคิดว่าแกแกล้ง
แกอยู่กับจ๋อมานาน
ก็เห็นแกป้อน
เขาคิดว่าแกแกล้ง
แต่แกเป็น
ส้ม
ไหม
คนชอบ
นั่นแหละหลวงพี่
ชอบนะชอบแย่ให้จ๋อยิ้มแกตั้งแต่ตั้งแต่สมัยมาแรกๆเป็นอย่างนั้น
คิดว่าแกอิจฉาจ๋อ
ไม่ได้อีฉานะแกก็รักอยู่
เมื่อคืนยังดูคลิปที่ตัดผมจ๋ออยู่เลยตอนอยู่นอกกรงอ่ะหนีบหน่อยนะจ๋อเย่ยิ้มให้อ่ะ
นั่นเด ใช่
แล้วแกแกรู้สึกเสียใจไหมคะเนี่ย
คลิปมีอยู่คลิปหนึ่ง
เสียใจ
แก
แก
เสียใจ
เสียใจใช่ไหม
เสียใจมา
ใช่เสีย
พวกแกโทรแกโทรคุยกับพี่นะ เขากลัวพี่โกรธอะไรหลวงตาหนูว่าเข้าใจหลวงตานะไม่ไม่โทษหลวงตาหรอกเพราะหลวงตาก็หวังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ตำหนิแกว่า
พวก เอฟ ซี บอกว่าไปไปขับไล่แกไหมโอ้
ตะวัน
คือ
อะไร
คือเราให้กำลังใจแกไง
รวมรวมมาไปขับไล่แกออกจากวัดไหม
เราเราไม่ได้โทษแกหรอกว่าแกคิดไม่ถึงไงแกก็หวังดี
เพราะว่าเพราะว่ากลัวแกจะขับ
แกไม่รู้ข้อกฎหมายไง
ถ้าเกิดถ้าเกิดแกจ่อได้กลับวัดแล้วกลัวแก
และอย่างหนึ่งแกไม่ไม่
มีข่าวออก
ไม่ปรึกษา
แกคงเป็นห่วง
หลวง
พระอาจารย์
จ๋อ
หลวง
ไม่
มากกว่า
หลวงตาฆ่ากำลังจะฆ่าตัวตายถ้าจ๋อไม่ได้ออกมาเออ
เจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข่าวเนี้ยเล่นเลย
อื
ไม้สุดท้ายอืม
ม ไม้สุดท้าย
คุณปุ้มแล้วเดี๋ยวเกิดนั่นไม่โกหกรับศีลห้าเปล่า
ผมอะ อะไรนะ
รับศีลห้า
เอาก็ฆ่าจริงดิ
บอกให้หลวงตาไป
เออถ้าเรากำลังจะฆ่าไงเนี่ยกลัวตัวกูเป็นอาตมาตัวอาตมาเป็นตัวประกันเนี่ยถ้า
ให้หลวงพี่เขาไปปีนเสาแล้ว
โยมอธิบดีไม่ปล่อยจ๋อ ก็ตบฝาบาทตบปากตายเลยเนี่ย
คุณปุ้มเดี๋ยวก็หาหลวงตาเชิดเมาม้าเลยยุ่งเลย
เขารู้แผนเราหมดแล้วนู่น
ม้าบิด
หนึ่งพันสี่ร้อยท่านได้ยินทั้งหมดทุกคน
เอ๊ะความลับยังไง
เนี่ยไม้ตายละไม้ตาย
ไม้สุดท้าย
ลืมไปเลยว่าว่าจะ
ถ้าหลวงตาเชิดอยู่หลวงตาเชิด
ไหนลูก
มันก็มีความสุขนะพี่นะ
ยกขาขึ้น
เขานอน
อ๋ออยากนอนตะแคงอ๋อนอนตะแคงอ่ะ
ถ้าเกานอนไม่หรอกใครมีปัญญาเกาเกาทั้งวันทั้งวัน
เราไปเถอะ
หลับด้วยน่ะ
น้ำหนักน้ำหนักเท่าหมาตัวนะสิบห้ากิโล
ดูดูเหมือนตัวเล็กเนาะ
อืมน่า
นี่เขาผอมแล้วนะเขาผอมลงนะ
ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าจะกลับมาก็จะบอกว่า
นี่นี่เขาผอมไปประมาณสองสามกิโลแล้วเนี่ย
อ้วนมากไม่ได้นะกิน พออ้วนมากมันก็จะขาดไขมันที่จะที่พอผ่านได้
เอาไอ้เชือก
ถ้า
แต่ถ้า
ไป
ถ้าวันนี้ต้องไดเอทก็
เราผอม น้ำหนักก็ทำขอยาก
คลุกเลยเนี่ย
ถ้าถ้าไดเอทวันนี้
ทุบเลยเอา
อ๋อ
เอาไอ้เปลือกไปเลย
ก็มีขั้นตอนพอสมควร
หอมอ่ะหอมแก้มนะ
ตุ้มกับคุณหนูกลมแล้วนะเรียกนะโทรไม่รับนะพี่ไม่รับคุณหนูกลมแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์กลับมาก็คงเหงา โอ้ยเดี๋ยวพระอาจารย์กลับก็เหงาเนี่ย ถ้าพระอาจารย์กลับแล้วพวกเรากลับไปหมดแล้วเขาก็อยู่คนเดียวแล้วทีเนี้ย
นั่นเลย ใช่
ใช่
อยู่อยู่
เขาก็จะนั่งมองเหมือนที่ที่นู่นน่ะ
อยู่มืดอยู่ค่ำกลางคืนก็คงจะอยู่อย่างความมืด
ก็จนต้องจัดเนนจะไปต้องไปไลฟ์สดช่วงอ่าฉันเช้าเสร็จวันวันเสร็จคราวหนึ่งแล้วก็ช่วงเย็นรอบหนึ่งก็ต้องไปสองรอบแล้วเราก็ไปบ้างแม็กบ้างบ้างสลับกันน่ะ เอฟซีบ้างก็ได้ได้ก็ไปไม่งั้นนั่งมองหา
เขามาทำหลังคาให้แล้วเนี่ยเขามาทำหลังคาเพิ่มให้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เที่ยง
มันไม่ใช่ลิงแล้วมันเป็นคนแล้ว เอาไงท้องดีๆรับแล้วนะ
หลับ
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
ไม่ได้โดนเกามาหลายวันนะสิบกว่าวัน
<laughs> พี่น้ำหวาน
เพราะเห็นหัวหน้าแกพูดว่าจะถ้าแต่โกงเขาใช่ไหมเออ
เราก็เขาก็มองว่าคืออยากให้มันดู
หลับได้แล้ว
อาจารย์มาหาบ่อยๆนะคะเจริญพรคุณโยมก็พยายามจะมาหาให้ได้ทุกวันคุณโยม สระบุรีนครนายก
ไกล
แป๊บเดียวคุณโยมปากซอย
เราเราซื้อเราซื้อให้น่าจะดี
มาทุกวันจะได้มีความสุข
เออ
วันนี้มาไกลไหมที่ว่าไกลไหม
เจ้าหน้าที่เขาไม่เคยเห็น
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
คนนี้เป็นคน
ก็ไม่รู้เหยียบอย่างเดียวร้อยร้อยหนึ่งร้อยสิบ
ไม่เคยเห็นคนกันไหน
เหยียบมานะนะ พอดีถนนว่าง
เหยียบร้อยไม่รู้ตัว
นะใช่มัน
จริง
ไมค์มันขึ้นไม่รู้อ่ะเอามองอุ้ยเราเหยียบร้อยกว่าแล้วเหรอ
โอ้โห ผมโดนใบสั่งประมาณสามสิบกว่าใบแล้วอ่ะ
เนอะเออ
โอ้ยพี่แม็กไอแอปทางรัฐน่ะยังไม่ได้หรอกเงินหมื่นน่ะใบเสร็จเพียบ
อะไรนะ
เขาปรับเพียบ
ไหนลูกอะไร
เข้าไปจะไปดูเงินหมื่นสักหน่อยเอ้าโดนไปปรับอีกแล้ว
นอนสบายใจคุณโยม
จริงๆมันก็มีมิจฉาชีพนะ
เออนอนแล้วจับมือ
นะเขาทักว่าก่อน
เอามือจับขาตัวเองนั่นหมายถึงว่าสบายใจนะคุณโยมนะ
พี่ตัวลิงวัดตรงแก
นะ
ไม่ได้รับมันนะ ไม่รับหรอกตาใส่แป๊ว
คือสบายใจไงสบายใจแต่ว่า
เออรอแล้วเว้ยหมอนี่เว้ยแกคนรอแล้วเว้ย
คุณป้าดูนะว่าเขาแสนรู้
ได้อะไร
ถ้าเราเลี้ยงเขาเราก็แสนรู้หนูเคยไอ้เขามาให้ตัวเล็กๆคือก้อนนมนะ
หืม เต็มโมกุอ้างเลยค่ะสาธุนะโยม
เราทำงาน
อย่าลืมฝากคำนี้ไว้นะฮะทูตสื่อธรรม
นะนะ
นี่คือทำ
นะ เออจำให้ติดใจ
อืม
นี่คือทำ
อาจารย์เบียร์คนสื่อธรรมมันยังมีเลย
เดี๋ยวได้ทำได้ทำไอ้นั่นมาติดเลย
อาจารย์จ๋อแม่ก็ต้องทูตสื่อธรรมได้
ทำไอ้นั่นมาติดหน้ากองเลยทูตสื่อธรรม
อ่า ใช่เพราะว่าจะได้โปรเทคตัวจ๋อตัวทุกอย่างเลย
ต้องให้เจ้าหน้าที่เอาเอาเอาหวีแปรงทุกวัน ไป
ยังไม่คุ้น
เอา
นะ
อ๋อแต่ได้ได้หมดนะใครก็ได้จ้ะ
ได้หมดพูดทำร้ายใครเลย
แต่ต้องเรียนรู้ไป
แต่ว่าตอนตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่
ผมเพิ่งไม่รู้
จ้ะ
ถ้าใส่ชุดอย่างนี้เนี่ยเขาก็จำชุดเลย
ใช่
โยมก็เอาจีวรพระมา ก็จะไม่ต้องโกนหัวอีกเลยเออลำบากแล้วเนี่ย
บางทีมันก็เลยกลิ่นผิดกลิ่นก็มี
องค์ละผืน
จับได้อยู่ที่นู่น เอฟ ซี ไหนไปก็จับได้หมดเลย
ไม่เคยไม่เคยกัดใครเลยถูกไหมฮะไม่เคยเลยนะ
มีแต่ยิ้ม
อืม
แยกเขี้ยว
แล้วงอนเก่งด้วยไม่รู้เป็นไรงอนงอน
อืม
แล้วก็ขี้อ้อน
นี่อ้อนนะเวลาไม่ถูกใจอะไรเดินหนีละงอนแล้ว
ที่ผ่านมาสี่ปีเคยมีพฤติกรรมติดสัตว์ไหม
พี่น้อยใจ
ไม่รู้
มัน
มันจะมีช่วงของเขานะคะ
เออผมผมเข้าใจผมเข้าใจว่า
อาการของเขาเป็นไงถ้าเขาติดสัตว์
ว่าผมหมายถึงหมายถึงตัวเนี้ยเคยมีพฤติกรรมติดสัตว์ไหมตอบพี่มาตรงตรงนี้สำคัญ
อืม ก็ เราดูไม่ออก
ไม่ดูไม่ออกผมไม่รู้เพราะมันอยู่ตัวเดียว
ดูไม่เป็น นั่นเด
มันไม่เคยเห็นลิงตัวอื่นนะเป็นไง
ถ้าเขามีอารมณ์หงุดหงิดน่ะนั่น
อ่า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นั่นแปลว่าเขายังมีสภาพร่างที่พร้อมของการเพาะพันธุ์
นะน่าจะน่าจะนั่นดีหรอก
กี่ปีแล้วคะเนี่ยตัวเนี้ย
มาอยู่วัดได้สี่ปีจ้ะ ชอบไปเที่ยวบ้านโยมเขาแต่โยมเขาก็ โดยส่วนมากประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะรัก เขาก็จะเอาอาหารให้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าไปบ้านเขาเนี่ยเขาก็เอาอาหารให้ก็นั่งกินเฉยๆอิ่มแล้วก็ไปนั่นเลยแต่เพียงจะมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่
ไม่ชอบ
อาจจะไม่ชอบไม่ชอบสัตว์เลยอย่างเงี้ยนั่นเลยเขาไม่ได้ชอบว่าไม่ชอบลิงอย่างเดียวนะ
นะฮะ
ชอบชอบก๊อกน้ำเห็นก๊อกน้ำไม่ได้มันชอบเปิด
อ๋อชอบไปเปิดน้ำครับ
ใช่ใช่เปิดน้ำเปิดน้ำ
ชอบเปิดชอบเปิดน้ำ
แล้วกินกินผ่านน้ำแต่ไม่ปิดนั่นแหละ <laughs> กินผ่านนะกินผ่านก๊อก
ที่ป ที่ประปาเขา อ๋อ
ชอบเปิดน้ำ ในวัดยังเปิดเลย <laughs> เปิดก๊อกน้ำผ่านตรงไหนเปิดหมดเลย
ป้าแดงแล้วเสาร์อาทิตย์ป้าแดงอยู่เปล่า อยู่ใช่ไหมครับมีวันหยุดกันยังไงสลับกันยังไงอ่ะ
มัน เดือนนี้จะหยุดได้สามวันนะคะ
ถ้าป้าแดงหยุดอีกคนนึงก็ยังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องสลับกันหยุดถูกไหมฮะอ่า
ค่ะและหนึ่งอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพระอาจารย์หรือน้องแม็กมาแล้วไม่เจอไง
ลุกนั่งดิ
ค่ะ
ลุกนั่งดิลูก
ทบตักละ
เดี๋ยวจะแจ้งในโซนไว้
อืม
ลุกนั่งไหม
ทบตักแล้วทบตักพอแล้วนั่น เดี๋ยวหายทองไปหาแล้วนั่นพอไปหาอ๋อหายขึ้นมาแล้ว
ฮะ อ่ะ เอ้ ย
ขยับ
เต็มจอเลยทีนี้
ขยับ
โทรศัพท์แล้วก็เห็นแต่สีข้างเลยครับ
เต็มจอเลยทีนี้
เออ เอ้ย แต่อ้วนเอ้ย
อีออย
อ่ะ
ปกติเอาขึ้นนั่งบนตักพระอาจารย์
นอนสบายสบาย นะ เอฟ ซี ญาติธรรมก็สบายใจไป
มันไม่ใช่ลิงแล้ว
ช่วงหนึ่งนะคุณโยมเนาะ
มันจะทันไหมอาจารย์ อาจารย์ทันไหมทันเขาไหม
กี่โมงละ นัดนัดบ่ายสองอ่าเดี๋ยวบ่ายโมงไปได้
เพื่อนมานั่งมาลังกันนะคุณโอ๊ตเขาที่อีก
ใกล้ๆบ่ายโมงใกล้ๆบ่ายโมง แต่เสาร์อาทิตย์งานเยอะมากเลย ฉันเช้าเสร็จไปเทศไปเทศเสร็จสวดมนต์ฉันเพลฉันเพลเสร็จก็ไปงานต่อ หมุนไม่ทัน
หลักๆก็ชอบกินอะไรเนี่ย
กินทุเรียนจ้ะ
โอ้ ว้าว
โยมซื้อมาให้เด้อ
ทุเรียนอันดับสอง รังผึ้ง
โอ้โห
ดักเด้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาซื้อดักเด้มาให้
รังผึ้งคืออะไรขนมเหรอ
ดักเด้ต้องเป็นดักเด้สด
ไม่ใช่ค่ะตัวหนอนตัวหนอนตัวอ่อนนะตัวอ่อนนะ
รังผึ้งจริงๆอะเหรออ๋อ
เขาเขาเขากินดักเด้เก่งมาก
กินหนังเนี่ย
อ่ะญาติโยม
ตัวอ่อน
เอฟซีนะ
แล้วก็ไข่มดแดง
นะเดี๋ยวตาภาพจะต้อง
ใช่ไข่ไข่มดแดงนี่ชอบมากเลย
เดินทางกลับสระบุรี
ทุเรียนด้วย
นะเพราะฉะนั้นก็
ถึงว่าพุงย้อย
<laughs>
ปกติเขาจะกินทั้งวัน
อีกนิดเดียวก็เป็นคนแล้วนะฮะ
จะได้หยุดการไลฟ์สดนะคุณโยมนะ
พฤติกรรมเรา มากกว่าลิงละ
โมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน
คุณไปไป กินเฉพาะตัวอ่อน
นะ ดูหน้าปากบู บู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 
กินนี่ต้องล้างเต็ม
อันนี้ก็ <laughs> กำลังใจ
โอ้ยอีกแล้วไม่ไป
อ่า
ขนุนลูกขนุน
อืม
ห้ามหยุดห้ามหยุด
เออแล้วก็ชอบกินขนุน
โอ้บอกพ่ออย่าหยุดพ่ออย่าหยุด
ตัก
นอนหนุนตักกันนะ
ปกติจะมานอนเนี้ยนอนเนี้ยแต่ได้ยังยัง อาจจะยังไม่ไม่หายในเท่าไหร่ <laughs> ไม่หายน้อย
ยังยังน้อยอยู่ยัง ยังไม่หายงอนหมดยังมีบ้าง
ใช่
ต้องหาเวลาว่างๆอาจารย์มาตั้งแต่เช้ามาดีถึงเย็นแล้วเราก็กลับ
เออได้ได้
พอเขามากินด้วย
ไอ้นิด
ไม่ว่าเห็นวัดอยู่ใกล้ๆนี่ว่าจะเข้าไปหาเจ้าอาวาสตีสนิทไว้ขอจำวัดที่นี่เลย
นะไอ้นิดมันบอกเย่เย่ให้เกาแล้วไอ้นิดไอ้นิด
ให้เก่าแล้ว
เออส่งมาให้มันดูไง
วันนั้นน่ะผมก็เสียใจนะที่เข้าไปกับพระอาจารย์เรียกอย่างเดินเฮ้ยเบิร์นเราอะไม่สนใจเราเลยอะ
นั่นแหละเออนั่นแหละพี่ก็เสียใจนะ
กลัวค่ะ เขาเหมือน
นี่
ว่าเขาคงลืมเรา
ว่า
โทษเราอะ
แล้วแหละ
ใช่
โทษเราเลยอะ
ก็พี่ลองคิดดูดิหมาแมวยังเป็นเลยนะพฤติกรรมเงี้ยลองลองทิ้งมันไปก็เป็นอย่างเงี้ยนี่ลิงเขาใกล้มนุษย์มากกว่าตั้งเยอะ
เหมือนเราเอาเขามาปล่อยอะค่ะ เขาจะเป็นอย่างนั้น
ไปนอนไม่หลับแล้วทำไมสงสัยมันลืมเราแล้วแน่เลยอะไรประมาณนี้ไปนอน
แล้วแล้วยังไงถ้าเข้าไปก็ต้องต้อง
นะ
นึกนะ
อ่ะก็โมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
แยกเขี้ยวไปเราไม่ให้แบบเข้าหาเราเลย
ก็จะหยุดการไลฟ์สดคุณโยมเดี๋ยวจะต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าท่านตอนนี้เนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าท่านก็จะได้ไปไปกินนี่ไปงานต่อคุณโยมนะเพราะว่า นัดคณะกรรมการเลื่อนเวลาแล้ว นะก็คงไปถึงนู่นก็ใกล้ๆบ่ายสองพอดีนะจะได้ เบิกตังค์ แต่พรุ่งนี้ถ้าไม่ติดอะไรช่วงไหนเดี๋ยวอาจจะได้มาดูก่อนนะ
โมโห
ก็จะพยายามมาให้ได้ในในทุกๆวันคุณโยมเนาะ
รู้
เพราะฉะนั้นก็
ชวนลูกมา
ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะโยมนะ เจริญพร
ความผูกพันมาเยอะ
จ๋าเอากล้องดิ <laughs> โอ้ยคัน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 
เขาคงเข้าบ้านเลย